มื้อนี้กินกันสองคนจ้ะพี่น้อง กินกันสองคน ก็เลยต้องค่อยๆย่างไปจ้ะสั่นมันสิสุกโพดเนาะจ้ะมันสิสุกมันสิแห้งโพดนะ มันสิแห้งโพดจ้ะพี่น้อง กำลังฮ้อนจ้ะพี่น้องกำลังฮ้อน เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะจ้า อันนี้ผักหอมนะจ้าก็คือเอามาในสวนเก็บในสวนจ้ะแล้วก็มีเออ ติกวะ ติกวะ ใบขึ้นช่าย
Céleri.
céleri จ้ะพี่น้องข่อยก็ขึ้นบอกนะจ้ะแล้วก็วุ้นเส้นอันนี้เป็น céleri ไทยไทยเด้อพี่น้องข่อยเอามาจากเมืองไทยมาปลูกจ้ะแล้วก็มี champignon de Paris นิดนึงเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเอ่อกะหล่ำปีจ้า เพราะว่ากินสองคนก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ที่จะย่างมีอะไรมั่ง มีกุ้งจ้ะพี่น้อง มีกุ้งมีปลาหมึกข่อยผสมกันไว้แล้วจ้ะ แล้วก็มีหมูมีแซลมอน แล้วก็มีเป็ดจ้ะพี่น้องที่จริงหลายๆคนเพิ่นสิบ่มักเนาะจ้ะเพราะว่าข่อยผสมกันเลย ที่จริง เอ่อ อาหารทะเลอาหารทะเลกับเนื้อนี่เพิ่นบ่ได้ผสมกันเนาะเพิ่นคือจานไผจานมันเนาะพี่น้องแต่ว่าข่อยนั่นบ่อยากล้างถ้วยหลาย <laughs> ผัวข่อยว่าขี้คร้าน ข่อยก็เลย ใส่รวมกันเลยจ้าพี่น้องจังไดมันก็ได้ไปตีกันอยู่ท้องอยู่แล้วเนาะ ก็เลย ใส่นำกันเบิดเลยจ้า มาจ้ามากินนำกันเนาะจ้าพี่น้อง มากินด้วยกันจ้า ย่างให้พ่อใหญ่ให้พ่อ ใหญ่นั่งกินเนาะจ้าเนาะโอ้ยหอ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 ยลืมพี่น้อง
Il est mou là.
หอยแมงภู่จ้า หอยแมงภู่อีกจานหนึ่ง อาตังอาตังสวัสดี
Il est mou là. Faire attention de ne pas, pas tout mettre d'un coup parce que
วีอะไร
après si c'est trop cuit, c'est pas bon.
อันนี้เป็นหอยแมงภู่เนาะ จ้าเนาะพี่น้อง
Tu les mets, tu les manges.
วีวีวีใส่เมื่ออยากกินเนาะจ้า อยากกินจังใส่พ่อใหญ่ว่า อันนี้ก็กำลังเดือดจ้า กินกันสองคนจ้า มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กำลังสุก กันสวะ เจ๊บ
Ah oui.
อร่อย นานๆได้กินทีจ้ะพี่น้องพาพ่อใหญ่เพิ่นกินเนื้อย่างเกาหลีจ้า
Alors, il dit rien, moi.
พ่อใหญ่ว่าเธอคือไปกินนั่นกุ้งดิบบ่ได้ดิบว่ะ เดี๋ยวจุ่มซะก่อนพี่น้อง อ้าพี่น้อง แต่ละหวาน แซ่บหลายจ้ะ แซ่บแฮง
One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.